สนุกสนานเพลิดเพลินกับครูเบสพร้อมเครื่องดนตรีเยอะแยะมากมาย สวัสดีครับ ก็มาพบกับครูเบสนะครับ วันนี้ครูเบสก็จะมาสอนเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ซึ่งเป็นเพลงสำคัญของชาติเหมือนกับเพลงชาติไทยที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับ เพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยนักเรียนก็อาจจะเคยได้ยินนะ รายการโทรทัศน์ในทีวี หรือว่าจะเป็นโรงหนัง เมื่อเราเข้าไปในโรงหนังเราก็จะต้องยืนทำความเคารพแล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญก่อนที่จะเริ่มหนังนะครับ หรือว่าเราอาจจะเคยได้ยินกันจากที่โรงเรียนกันมาก่อนแล้ว จุดมุ่งหมายในการแต่งเพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยเพื่อให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยสำนึกและก็เทิดทูนพระมหากษัตริย์ และเพื่อสรรเสริญสดุดีพระบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์ไทยเนาะก็คือเพื่อจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นั่นเอง ซึ่งการแสดงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เนี่ยสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การยืนตรงเมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี การแสดงความเคารพเมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินผ่าน การแสดงความเคารพ ต่อสิ่งแทนพระองค์ เช่น พระบรมฉายาลักษณ์หรือพระบรมสาทิสลักษณ์ การประพฤติตนเป็นคนดี เช่น การตั้งใจเรียนและมีความสามัคคี เรามารับชมตัวอย่างเพลงสรรเสริญพระบารมีกันได้เลยครับ
ข้า วรพุทธเจ้า เอา มาโนและศิรกรานนพระภูมิบาลบุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ท ประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังว่าฤหฤทัย ดุจจะถวายใจ
เรามาฝึกอ่านเนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีกันเลยครับ โดยคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบแล้วนักเรียนก็อ่านตามหนึ่งรอบนะครับ ข้าวรพุทธเจ้า ข้าวรพุทธเจ้า เอา มโนและศิลกราน เอา มโนและศิลกราน นพภูมิบาลบุญยดิเรก นพภูมิบาลบุญยดิเรก เอกบรมจักริน เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศีละเพราะพระบริบาล เย็นศีละเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ผล พระคุณทรักษา พวงประชาเป็นสุขสาร พวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาลทะประสงค์ใด ขอบันดาลทะประสงค์ใด จงสริดัง จงสริ ดัง หวังว่าฤหฤทัย หวังว่าฤหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย ดุจจะถวายชัยชโย เมื่อนักเรียนอ่านคล่องแล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะไปฝึกร้องเพลงได้ แต่ถ้านักเรียนยังอ่านไม่คล่องเนี่ยสามารถกรอวิดีโอแล้วสามารถฝึกซ้ำๆได้นะครับ คราวนี้เรามาฝึกร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีกันบ้างครับ โดยคุณครูจะร้องให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบ แล้วนักเรียนก็ร้องตามอีกหนึ่งรอบนะครับ ข้าวรพุทธเจ้า ข้าว รพุทธเจ้า เอามโนและศีลกราน เอามโนและศีลกราน นพพระภูมิบาล บุญญาดิเรก นพพระภูมิบาล บุญญาดิเรก เอกบรมจักริน เอกบรมจักริน พระสยามินทร์พระยศยิ่งยง พระสยามินทร์พระยศยิ่งยง เย็นศีลาเพราะพระบริบาล เย็นศีลาเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ปวงประชาเป็นสุขสันต์ ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสรินดัง หวังวฤหฤทัย จงสริน ดัง หวังวฤหฤทัย ดุจจะถวายชัยชโย ดุจจะถวายชัยชโย เมื่อนักเรียนฝึกร้องทีละท่อนได้แล้วเนี่ยเรามาฝึกร้องพร้อมกันทั้งเพลงเลยนะพยายามฝึกร้องตามคุณครูนะครับส่วนใครที่ยังร้องไม่ได้เนี่ยก็พยายามกอซ้ำๆหลายๆรอบนะครับมาเริ่มกันเลย 1 2 3 ไป ข้า วรพุทธเจ้า เเอามโนและศีลกราน นพพระภูมิบาล บุญญาดิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศีลาเพราะพระบริบาล ผล พระคุณเธอรักษา พวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาลถ้าประสงค์ใด จงสรี ดัง หวังวฤหารือไทย ดุจจะเธอไว้ชัยชัยโย เมื่อนักเรียนร้องได้แล้วเนี่ยก็พยายามฝึกทบทวนบ่อยๆนะครับแล้วมาเจอกันอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ